ไอ้เท่าอยู่ไหน ฉันเรียกทำไมไม่ตอบ ฉันโมโหแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว เอ็งจะเรียกอะไรข้านักหนาเนี่ย ฝนจะตกแล้วนะสิ ฉันตากปลาแห้งไว้รีบไปเก็บเร็ว ปลาแห้งถาดเดียว เอ็งเก็บคนเดียวไม่ได้หรือไง พอแล้วจ้ะพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันเลยไม่เบื่อหรอ ก็พ่อของเองน่ะ แม่ใช้นิดใช้หน่อยก็ทำเป็นบ่นก็เองชอบใช้เรื่องไม่เป็นเรื่องนี่นะ พ่อจ๋าแม่จ๋าใจเย็นๆสิคุยกันดีๆนะ จ้าลูก พ่อจ๋าพ่ออย่าเพิ่งไปอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน ฉันฝันไปเหรอเนี่ย ไอ้แกมากินข้าวแล้ว วันนี้ฉันทำแต่ของโปรดแกเลยนะ น่ากินจังเลย ว่าแต่วันนี้ทำไมเองอารมณ์ดีจังทำกับข้าวซะเยอะเลย ก็เมื่อคืนเนี้ย ฉันฝันเห็นพ่อของฉันนะสิ กินก่อนเถอะอย่าเพิ่งพูดเลย ไม่เอาข้าจะพูดข้าอยากเล่าความฝันให้เองฟัง แต่โบราณเขาถือนะ ห้ามเล่าความฝันเวลากินข้าว ถ้าเล่าฝันนั้นจะกลายเป็นจริงทำให้ได้รับความเดือดร้อนในเร็ววัน พอเมื่อเราเล่าไปด้วยกินข้าวไปด้วย ก็เหมือนกับว่าเรากลืนสิ่งเหล่านั้นลงไป ไม่มีอะไรหรอกให้ข้าเล่าเธอข้าคันปากยิบยิบยุบยิบแล้วเนี่ย ถ้างั้นมีอะไรเกิดขึ้น เองจะมาโทษข้าไม่ได้นะข้าถือว่าข้าเตือนเองแล้ว คืองี้นะพ่อของข้ามาเข้าฝันแล้วบอกว่าข้าน่ะโชคร้ายที่ได้เองน่ะเป็นผัว ไม่มีมันสมองทำมาหากินพ่อของข้าเสียใจที่ยกข้าให้กับเอง หยุดพูดได้แล้วข้าไม่อยากฟัง ไม่ข้าไม่หยุดพ่อข้ายังบอกอีกนะว่าน่าจะยกข้าให้กับท่านผู้ว่า ไม่งั้นนะป่านนี้ข้าได้เป็นคุณนายสบายไปแล้ว ไม่ต้องมาตกระกำลำบากทำไร่ไถนาเหมือนอยู่กับเองพอมาคิดดูข้าก็ว่าพ่อของข้าเนี่ยพูดถูกทุกคำเลย แล้วเองมาอยู่กับข้าทำไมล่ะ มาอยู่กับผู้ว่าของเองสิไป ถ้าข้ายังสาวนะข้าไปแล้วพ่อข้ายังบอกอีกนะ ว่าเองน่ะเป็นคนใจร้ายขี้โมโหชอบทำร้ายข้าและยังเตือนให้ข้าระวังว่าข้าอาจจะตายเพราะเองแต่ขอโทษข้าไม่กลัวเองหรอก ถ้าเองทำร้ายข้าแม้แต่ปลายก้อยข้าไม่ปล่อยเองไว้แน่ โมโหแล้วเว้ย ทนไม่ไหวแล้วนะหยุดพูดเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นเองได้ตายเพราะข้าจริงๆแน่ข้าไม่หยุดแน่จริงเองก็ฆ่าข้าทิ้งเลยมีดอยู่ตรงนั้นน่ะไปหยิบมาสิมาฟันข้าเลย เองอย่าท้าข้านะ ข้าไม่ได้ท้าข้าพูดจริงคนขี้ขลาดอย่างเองน่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกไปหยิบมีดมาสิหยิบมาเลยหยิบมาเลย โมโหเว้ยไม่ไหวแล้วเอาจริงเหรออย่า ยายแกตื่นสิ ข้าบอกเองแล้วใช่ไหมล่ะว่าอย่าเล่าความฝันตอนกินข้าวเพราะโบราณเขาถือเองก็ไม่เชื่อข้าเลยเป็นยังไงล่ะทีนี้ พ่อนี่มันอะไรกันน่ะพ่อทำร้ายแม่ทำไม พ่อขอโทษนะลูกพ่อควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆทำไมพ่อต้องทำแบบนี้ด้วย แม่จ๋า พ่อผิดไปแล้วลูกพ่อจะไปมอบตัวกับตำรวจแล้วรับกรรมในสิ่งที่ทำ ยายเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะทำไมหน้าตาดูไม่ค่อยดีเลย ก็ยายอะเอาวันเดือนปีเกิดของหลานไปให้เขาดูดวงนะสิ แล้วเขาก็ทำนายว่าหลานของยายกำลังจะมีเคราะห์ยายใจคอไม่ดีเลยลูก หมอดูก็คู่กับหมอเดานะจ๊ะยาย อย่ากังวลไปเลยจ้า ก็ได้ แต่ว่าหลานต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ จ้ายายไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยนะหลาน อ้าวทำไมเดินขากระเพกแบบนี้ล่ะหลาน หนูตกบันไดจะยาย ก้นกระแทกเลยเจ็บนิดหน่อย ตายแล้วหลานยาย ที่หมอดูบอกว่าหลานกำลังจะมีเคราะห์สงสัยจะเป็นเรื่องจริง ต่อไปนี้หลานต้องเก็บตัวอยู่แต่บ้าน ห้ามออกไปไหนเด็ดขาดนะเข้าใจไหม หนูอยู่แต่บ้านไม่ได้หรอกนะจ๊ะยาย เพราะว่าหนูก็มีงานต้องทำ และที่หนูตกบันไดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับดวงเลย เป็นเพราะหนูไม่ระวังเองต่างหาก ยังไม่ทันหายเจ็บขาเลย จะไปทำงานแล้วเหรอหลาน ใช่จ้ะยาย ช่วงเช้าหนูมีประชุมด้วย หนูต้องรีบไปแล้วนะ ยายหลานอย่าเพิ่งไป ไม่ได้ยินเสียงจิ้งจกร้องทักหรอ ได้ยินสิจ๊ะ แล้วการที่จิ้งจกร้องเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการที่หนูจะไปทำงานละจ๊ะ ก็มันเป็นความเชื่อโบราณนะสิ ว่ากันว่าถ้าจิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นอาจเกิดอุบัติเหตุได้ โดยเฉพาะถ้าจิ้งจกอยู่ด้านล่างหรือตรงศีรษะ ให้เลื่อนการเดินทางออกไปก่อน แต่ถ้าเสียงอยู่ด้านหน้าหรือด้านซ้าย สามารถออกเดินทางได้เลย จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นสะดวกสบาย แต่ดูจิ้งจกตัวที่มันร้องทักหลานสิ อยู่ตรงหัวหลานพอดีเลย ยายว่าวันนี้หลานลางานเถอะ ไม่ได้หรอกจ้ะยาย หนูจะลางานแค่เรื่องจิ้งจกร้องทักเนี่ยไม่ได้จริงๆ ไม่งั้นเพื่อนร่วมงานรู้เข้าหัวเราะหนูแย่เลย ใครจะหัวเราะจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา เราเอาชีวิตของเราไว้ก่อนดีกว่านะหลาน เชื่อยายเถอะ ยายไม่ต้องห่วงหนูหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะดูแลตัวเองให้ดี งั้นหนูขอตัวแล้วนะจ๊ะยาย โถเอ้ยหลานนะหลาน ยายพูดอะไรก็ไม่เชื่อยายเลย นี่ยายเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เอ็งมีอะไรเอะอะโวยวายเสียจริงทำข้าตกอกตกใจไปด้วย ก็หลานของเอ็งนะสิ เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำตรงปากซอยทางเข้าหมู่บ้าน ตอนเนี้ยกู้ภัยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้ว เอ็งอ่ะรีบไปดูหลานเอ็งเร็ว ตายแล้วฉันจะเป็นลม มิวกี้หลานยายอย่าเป็นอะไรนะลูก เป็นยังไงบ้างลูก เจ็บไหม แค่แขนหักเองหนูไม่เป็นไรหรอกจ้าบาดเจ็บไกลหัวใจตั้งเยอะ เป็นยังไงล่ะ ยายเตือนก็ไม่ฟัง ถ้าจิ้งจกทักห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด ต้องเจ็บตัวเลย เห็นไหมล่ะ ขอบคุณนะจ๊ะยายที่เป็นห่วงหนู ต่อไปหนูจะระวังตัวให้มากขึ้นจ้า ยายของฉันกลัววันศุกร์ที่ 13 มาก เพราะมีความเชื่อว่าเป็นวันแห่งความโชคร้าย เมื่อถึงวันศุกร์ที่ 13 ทีไร ยายมักจะเก็บตัวอยู่แต่บ้าน และยังขัดขวางไม่ให้ฉันออกไปไหน เอ วันนี้วันอะไรนะ ไหนลองดูปฏิทินสิ โห ตายแล้ว วันนี้คือวันศุกร์ที่ 13 แล้วเนี่ย น่ากลัวจังเลย อ้าว เมื่อกี้ยังเห็นยายยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลย ตอนนี้ยายหายไปไหนแล้วเนี่ย ยายจ๋ายาย ยายอยู่นี่หรือเปล่า ยายอยู่นี่จ้ะหลาน
อ้าวยาย ทำไมนั่งคลุมโปงอยู่แบบนี้ล่ะจ๊ะ อากาศก็ไม่ได้หนาวนี่นา
อากาศน่ะไม่หนาวหรอก แต่ยายรู้สึกขนลุกอยู่ตลอดเวลาเลย เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างอยู่รอบตัวยาย พูดมาแล้วก็ขนหนาวลุกเฮ้ยสยอง พลังงานอะไรล่ะจ๊ะยาย ยายยิ่งพูดหนูก็ยิ่งงง หลานรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร วันนี้นะเหรอจ๊ะ วันศุกร์ที่ 13 ไงล่ะจ๊ะยาย ถูกต้องแล้วหลาน วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 13 แล้วไงล่ะจ๊ะยาย มันก็แค่วันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มันเป็นวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะสิหลาน หลานเคยได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์วันศุกร์ 13 หรือเปล่า ว่ากันว่าเลข 13 เป็นเลขแห่งความโชคร้าย ใครที่เกี่ยวข้องกับเลข 13 เชื่อว่าจะมีแต่ความวิบัติเกิดขึ้นในชีวิต ส่วนวันศุกร์เป็นวันแห่งความโชคร้ายก็เพราะพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนในวันศุกร์ ฉะนั้นในวันศุกร์ที่ 13 ผู้คนจะไม่ค่อยออกจากบ้าน เพราะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุจนถึงแก่ชีวิต มันก็แค่ความเชื่อนะจ๊ะยาย ใช่ว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับทุกคนสักหน่อย หลานพูดมาแบบนี้จะหาว่ายายงมงายใช่ไหมล่ะ หลานลองสังเกตดู โรงแรมหรือว่าตึกหลายแห่งจะไม่มีชั้นที่ 13 แม้กระทั่งลิฟต์หลายแห่งก็จะไม่มีปุ่มชั้น 13 เนื่องจากพวกเขากลัวอาถรรพ์กัน ยายจ๋าตอนนี้สายแล้วหนูนัดเพื่อนไว้เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะ ยายเตือนขนาดนี้แล้วหลานยังจะไปอยู่หรอ ไม่กลัวอุบัติเหตุบ้างเลยหรือไง ถ้ามัวแต่กลัวนู่นนั่นนี่ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตกันพอดี เอาเป็นว่าหนูจะระวังตัวและไม่ประมาทในการใช้ชีวิต หนูไปแล้วนะจ๊ะยาย เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน เฮ้ยหลานคนนี้ขัดใจยายจริงๆเลย ผมยุ่งจังเลยอ่ะหวีผมสักหน่อยดีกว่า โอ้ย ตายแล้วหวีหักจะทิ้งก็เสียดายใช้ต่อก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มิวกี้ลูก อะไรจ๊ะยาย ยายขอยืมหวีของหลานหน่อยสิ ยายหาหวีของตัวเองไม่เจอ ได้จ้ะยาย นี่จ้ะ ตายจริงนั่นหลานใช้หวีหักแล้วเนี่ย ใช่จ้ะยายทำไมหรอ โบราณเขาเชื่อว่าหากหวีหักขณะหวีผมจะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา เราต้องนำหวีที่หักไปทิ้งห้ามเก็บไว้หรือนำมาซ่อมใช้ใหม่เด็ดขาดเพราะถ้าหากนำมาใช้จะนำพาเรื่องร้ายๆหรือเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับตัวเราและคนในครอบครัวหนูก็เคยได้ยินความเชื่อพวกนี้เหมือนกันจ้ะงั้นก็รีบเอาหวีไปทิ้งด่วนเลยหลานหนูเสียดายจะยายหวีหักซี่เดียวเองมันก็ยังใช้ได้อยู่นะจ๊ะไม่ต้องเสียดายแล้วปลอดภัยไว้ก่อนเชื่อยายเถอะกันไว้ดีกว่าแก้ จะทิ้งดีไหมนะ ไม่ดีกว่าเก็บไว้ใช้นี่แหละดีแล้วคงไม่เป็นไรหรอกสวัสดีค่ะหัวหน้าเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะตอนนี้บริษัทของเราอยู่ในภาวะขาดทุนหนักมากเลยมีความจำเป็นต้องลดจำนวนพนักงานลงซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องโดนไล่ออกแต่ว่าหนูตั้งใจทำงานมาตลอดเลยนะคะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะหนูขอร้องหนูยังต้องผ่อนรถแล้วก็ดูแลครอบครัวอีกนะคะถือว่าเห็นใจหนูเถอะค่ะพี่ก็ไม่อยากให้เธอออกหรอกแต่ผู้บริหารเขาสั่งมาพี่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงหวังว่าเธอจะเข้าใจพี่นะหนูจะทำยังไงได้ล่ะคะถ้าเขาบอกให้ออกหนูก็คงต้องออก เป็นอะไรหรือเปล่าหลานทำไมหน้าตาดูเศร้าๆแบบนี้ล่ะหนูถูกไล่ออกจากงานจะยายไม่เป็นไรนะหลานค่อยหางานใหม่ก็ได้ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป จ้ะยายไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะวันนี้หนูรู้สึกเหนื่อยจังเลยหนูขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ ตายแล้วไฟไหม้บ้านเราเหรอเนี่ยแล้วยายล่ะยายจ๋ายายยายจ๋ายายจ๋าตื่นได้แล้วจ้าไฟไหม้บ้านเราจ้ะยายฮะไฟไหม้เหรอเรารีบออกจากบ้านกันเถอะจ้ะยายโอ้ยตายแล้วบ้านของฉันไม่เหลืออะไรแล้วทำไมเราถึงได้โชคร้ายแบบนี้นะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะยาย อย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตรอด ส่วนบ้านเราก็ค่อยสร้างกันใหม่นะจ๊ะ เราเจอเรื่องโชคร้ายสองเรื่องติดต่อกัน ไหนจะหลานตกงาน ไหนจะบ้านไฟไหม้ ยายว่ามันไม่ปกติแล้วนะเนี่ย หรือว่า ใช่แล้ว หลานได้เก็บหวีที่หักนั้นไว้อยู่หรือเปล่า ทีแรกหนูว่าจะเอาทิ้งแต่ก็เปลี่ยนใจ ยายว่าแล้วเรื่องโชคร้ายที่เราเจอมาจากหวีหักนี่แน่เลย หวีหักต้องรีบทิ้งนะ ไม่งั้นจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับครอบครัวของเรา ทำไมเล็บของเรายาวจังเลยเนี่ย ตัดเล็บสักหน่อยดีกว่า แม่เก็บกรรไกรตัดเล็บไว้ไหนเนี่ย อยู่นี่ไง เจอแล้ว ทำอะไรอ่ะลูก กำลังจะตัดเล็บค่ะแม่ หนูตัดเล็บตอนกลางคืนไม่ได้นะลูก ทำไมหรอคะแม่ ก็โบราณเขาถือนะสิ ถ้าเราตัดเล็บตอนกลางคืน วิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข คนไทยเราจะมีความกตัญญูเคารพรัก และผูกพันกับบรรพบุรุษ หนูคงไม่อยากให้คุณยายที่เพิ่งเสีย ทนทุกข์ทรมานในโลกหลังความตายใช่ไหมลูก ค่ะแม่ ถ้าอย่างนั้นก็รอให้เช้าก่อน ค่อยตัดเล็บละกัน ก็ได้ค่ะแม่ เฮ้ย ทำไมตัดเล็บอ่ะ เรานอนไม่หลับแน่เลย เล็บยาวขนาดเนี้ยทำอะไรก็ไม่สะดวก แต่ว่าแม่ของเราไม่ยอมให้ตัดเล็บตอนกลางคืนนี่นา เพราะแม่กลัวว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข แต่จะให้รอจนถึงเช้า เราก็ทนอยู่กับเล็บยาวๆแบบนี้ไม่ไหว เราจะเอายังไงดีนะ จะตัดหรือว่าไม่ตัดดี ตัดไปเถอะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันเป็นแค่ความเชื่อโบราณนี่นา อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ เสร็จแล้ว เล็บสั้นแล้วเราก็นอนได้ โอ้ยทรมานเหลือเกิน มิวกี้หลานยาย ช่วยยายด้วย โอ้ย วิญญาณของยายเจ็บปวดไปทั่วร่างกายเลย เราฝันไปเหรอเนี่ย หรือว่าจะเป็นเพราะเราตัดเล็บตอนกลางคืน วิญญาณยายของเราเลยอยู่ไม่เป็นสุข จึงมาเข้าฝันให้เรารับรู้ หนูขอโทษนะจ๊ะยายที่หนูทำให้ดวงวิญญาณของยายไม่เป็นสุข ต่อไปหนูสัญญาหนูจะไม่ตัดเล็บตอนกลางคืนอีกแล้วจ้า